สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool นะครับพบกันในครั้งนี้นะครับเป็นเรื่องราวของนะครับ ฮีเตอร์นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ใกล้หน้าหนาวเข้ามาทุกทีแล้วนะครับจริงๆแล้วมัน เดือนนี้มันต้องเป็นหน้าหนาวแล้วนะครับแต่ว่า ฤดูกาลมันเปลี่ยนไปเนาะยังไม่หนาวสักทีนะครับแต่ว่ายังไงซะนะครับพวกเราควรจะเตรียมนะครับตัวที่ต้อนรับกับหน้าหนาวนะครับสระว่ายน้ำนะครับหลายคนถ้าไม่มีตัวปรับอุณหภูมิอัตโนมัตินะครับหน้าหนาวไม่มีใครนะครับอยากจะลงเข้าไปเล่นสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับ ผมปีชาและทีมงาน WinWinPool นะครับเรามีตัว ฮีเตอร์นะครับเป็น compact แบบนี้นะครับตัวกระทัดรัดแบบนี้ติดตั้งง่ายๆนะครับ compact นะครับ electric heater นะครับก็คือเป็นฮีเตอร์ที่ใช้ไฟฟ้านะครับในการสั่งงานนะครับโอเค ก็เป็นของนะครับ Astral Pool นะครับจากสเปนนะครับคุณภาพงานมาตรฐานแบบนี้นะครับติดตั้งง่ายๆแบบนี้นะครับในตอนที่ผ่านมาผมคุยนะครับรายละเอียดในการคำนวณนะครับว่าโอเคสระขนาดเท่านี้เราจะเลือกใช้ฮีเตอร์ขนาดกี่กิโลวัตต์นะครับโดยละเอียดไปแล้วนะครับวันนี้มาดูนะครับสินค้านะครับว่า โอเคมีกี่กำลังวัตต์บ้างนะครับ โอเคเริ่มต้นนะครับ มีนะครับ3กิโลวัตต์นะครับมี220โวลต์1เฟสแล้วก็3เฟสนะครับ มี6กิโลวัตต์นะครับ9กิโลวัตต์นะครับพวกนี้ใช้ three phase หรือ single phase ก็ได้ภายในตัวนะครับโอเครุ่น12กิโลวัตต์แล้วก็รุ่นใหญ่สุดสำหรับนะครับ Compact นะครับก็จะเป็น18กิโลวัตต์นะครับ ถามว่าถ้าใช้นะครับ สระที่มีขนาดใหญ่ๆนะครับ ใช้ได้ไหมคุณปิชาใช้ได้แต่ต้องใช้หลายตัวนะครับเหมือนที่ผมได้สอนเข้าไปแล้วในการคำนวณนะครับเรามาดูนะครับว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับโอเค เดี๋ยวซูมเข้ามาดูเลยนะครับ นี่เลยนะครับโอเค ปุ่มนี้เป็นปุ่มนะครับ on off นะครับสำหรับเปิดปิดนะครับให้เครื่องทำงานนะครับ เวลาที่เรานะครับใช้งานปกติก็เปิด on นะครับไว้นะครับ โอเคปุ่มถัดมานะครับก็จะเป็นปุ่มบวกลบนะครับ increase decrease กำลังการผลิตนั่นเองว่าโอเค เราจะนะครับอยากได้ตัว set point หรือค่าอุณหภูมินะครับที่เราต้องการเนี่ยเท่าไหร่นะครับโดยอุณหภูมิจะเป็นตัว T นะครับข้างบนนะครับตอนนี้นะครับอุณหภูมิถูกเซตไว้ที่20นะครับถ้าเราต้องการมากกว่านี้ก็เพิ่ม ขึ้นไปนะครับโอเค เท่าไหร่นะครับ โอเคสมมุติเราอยากได้36นะครับองศาเซลเซียสนะครับโอเค ถ้าไม่พอใจลดลงนะครับก็บวกลบเท่านั้นเองนะครับ ปุ่มนี้นะครับสามารถเปลี่ยนนะครับ <coughs> ตัวทีครับ องศานะครับ ตัวเซลเซียสนะครับหรือฟาเรนไฮต์ได้ที่ปุ่มนี้นะ โอเค นะ โอเคง่ายๆนะครับแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองนะครับ ทัชสกรีนแบบง่ายๆนะครับ เรามาดูว่าโอเคนะครับหน้าจอนี้มันบอกอะไรบ้างนะครับนอกจากอุณหภูมิ set point นะ โอเค ตัว W ที่อยู่นะครับทางด้านนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเครื่องยังไม่ทำงานนะครับ W เท่ากับ0นะครับก็หมายความว่าเครื่องหยุดอยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้โชว์สภาวะออกนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่ถึงสภาวะที่ทำงานนะครับก็นะครับ จะขึ้นเป็นหมายเลข1นะครับ ทำงานเมื่อไหร่นะครับเมื่อนะครับโอเคมีน้ำไหลผ่านนะครับมีน้ำไหลผ่านตัว ชุด heat ตัวนี้นะครับมีน้ำไหลผ่านนะครับซึ่งมันจะมีเซ็นเซอร์นะครับอยู่นะครับมีน้ำไหลผ่านปั๊บโอเคเครื่องก็จะทำงานนะครับตัวนี้ W ก็จะเปลี่ยนเป็นเลข1นะครับตัวข้างล่างนี้นะครับที่เป็นช่องตรงนี้นะครับก็จะนะครับ ทำมากหรือทำน้อยก็จะโชว์สภาวะที่ตรงนี้นะครับโอเค ข้างล่างคืออะไรนะครับคืออุณหภูมินะครับเริ่มต้นนะครับโอเค อุณหภูมิเริ่มต้นคือเท่าไหร่นะครับ ก็เวลาที่ยังไม่ทำงานนะครับก็จะยังไม่ตรงเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็ดูเวลาทำงานจริงนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าโอเคตัวไหนบ้างนะเดี๋ยวนะ โอเคอีกกรณีหนึ่งนะครับที่เครื่องรุ่นนี้นะครับสามารถทำได้ก็คือนะครับ ถ้านะครับ W นะครับอยู่ที่หมายเลขหนึ่งนะครับก็คือทำงานนะครับ ทำงานแต่ว่าโอเคถ้านะครับถึงค่า set point แล้วนะครับถึงค่า set point แล้วนะครับเครื่องบางยี่ห้อจะไม่สามารถหยุดได้นะครับก็ทำไปเรื่อยๆเลยแต่ข้อดีของเครื่องรุ่นนี้ก็คือถึง set point แล้วก็จะหยุดนะครับก็จะไม่ทำงานนี่คือข้อดีของเขานะครับพอไม่ทำงานนะครับตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นเลข0เช่นเดียวกันนะครับแต่อุณหภูมินะครับต้องถึงนะครับ ข้างล่างแล้วเรียบร้อยตัวข้างบนนะครับ ถึงจะหยุดถ้าหยุดในสภาวะนี้ก็คือแสดงว่าเครื่องทำงานเป็นปกตินะครับตัวนั้นไม่ต้องกังวลรายละเอียดที่ลึกกว่านั้นนะครับในคู่มือจะบอกไว้นะครับอย่างละเอียดชัดเจนนะครับ ก็ คู่มือนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะโชว์นะครับสภาวะนะครับ การทำงานต่างๆของเครื่องนะครับไว้นะครับ ก็จะมีบอกไว้หมดนะดูนะครับง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราดูนะครับ ตามคู่มือนะครับอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับตัว TI ตัวนี้นะครับก็คือ inlet นะครับ temperature นะครับ ตัว TO ตัวนี้นะครับก็คือ outlet temperature นะครับ TI TO นะครับ โอเคตัวนี้คืออะไร power level นะครับก็คือกำลังที่มันสั่งนะครับไปสมมตินะครับค่าที่มันห่างจาก set point ที่เราต้องการเยอะเนี่ย ตัวนี้ก็จะขึ้นไปที่นะครับ full scale แบบนี้เลยนะครับคือ อัดเต็มที่เลยนะครับเพราะว่าค่ามันห่างจาก set point หรือค่าที่เราต้องการเยอะโอเคถ้าใกล้เข้าไปแล้วก็จะลดลงมานะครับเป็นระบบ control อัตโนมัตินะครับนี่คือ ฟังก์ชันการทำงานต่างๆดูเข้าใจง่ายๆนะครับ Compact Heat นะครับ Electric ตัวนี้นะครับของ Astral Pool นะครับ การติดตั้งง่ายๆนะครับ เวลาติดตั้งก็ดูนะครับลูกศรนะครับแบบนี้น้ำเข้าลูกศรแดงๆแบบนี้น้ำออกง่ายๆเดี๋ยวเรามาดู terminal ในการต่อกันนะครับโอเค ขออนุญาตหันให้ดูแบบนี้เลยนะ โอเคนี่เลยนะครับด้านหลังนะครับ ต่อกันง่ายๆแบบนี้นะครับโอเคกรณีนะครับเครื่องรุ่นนี้นะครับเป็นที่โชว์ให้เห็นวันนี้เป็น18กิโลวัตต์เป็น3 เฟสนะครับ ทุกตัวนะครับที่นะครับมาก็จะต่อเป็นมี terminal ให้แบบนี้เลยนะโอเค กรณีนะครับนี้นะครับผมต่อเป็นนะครับ single phase ให้ดู นะครับตัวเพจตัวนี้นะครับจะมีแถมมาด้วยในชุดนะฮะเพจตัวนี้โอเค นี่คือตัวนี้นะครับคือต่อเข้าไปนะครับ จำรวมกันนะครับก็เอาไลน์มาเข้าเอา neutral มาเข้าก็จะเป็น220โวลต์นะครับ ที่น่าสังเกตก็คือนะครับไม่ว่าเราจะต่อแบบไหนก็ตามนะครับเราต้องมี neutral ด้วยนะครับ neutral เพราะว่านะครับข้างในนี้เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับต้องมี neutral มาจ่ายให้ด้วยนะครับโอเคถ้าเป็นปั๊ม3เฟสทั่วไปเนี่ยนะครับก็ ไม่ต้องมี neutral นะครับก็สามารถทำงานได้นะครับ โอเคแต่ตัวนี้ต้องมี neutral นะครับอย่าลืมนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับสำหรับระบบ heat นะครับทุกตัวควรจะต่อ ground นะครับให้เรียบร้อยนะครับโอเค ตัวนี้นะครับต่อง่ายๆแบบนี้นะครับ โอเคส่วนตัวนี้เป็น contact output นะครับโอเค ต่อง่ายๆแบบนี้ใช้งานง่ายๆแบบนี้คำนวณให้ถูกนะครับกับขนาดสระนะครับ ฝีมือของเขานะครับไม่ธรรมดานะครับถึงแม้ว่าตัวเล็กกระทัดรัดอย่างนี้ก็ตามนะครับนี่แหละเป็นทางเลือกใหม่ให้พวกเราทุกคนนะครับพร้อมแล้วนะครับสินค้าที่วินวินพูนะครับมีไว้ให้บริการแล้วตอนรับหน้าหนาวนะครับจะได้ใช้ชีวิตนะครับกับสระว่ายน้ำในหน้าหนาวได้อย่างมีความสุขมีความอบอุ่นนะครับเวลาเด็กๆเล่นนะครับก็จะได้นะครับปลอดภัยนะครับน่าสงสารถ้าเด็กๆนะครับที่เล่นน้ำในอุณหภูมิที่แตกต่างจากอุณหภูมิร่างกายเยอะมากเกินไปก็จะทำให้ไม่สบายได้นะครับ ยังไงซะนะครับสนใจสินค้านะครับ Compact Heat Electric ตัวนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับโทรเข้ามาที่วินวินพูของเรานะครับหรือจะเข้ามาดูสินค้าก่อนก็ได้นะครับถ้าโทรก็ 025081326-7 เช่นเคย อยากคุยกับผมปีชานะครับก็ add ID Line มา ID วินวินพูนะครับสำหรับผมปีชาวันนี้นะครับมีเท่านี้ขอบคุณครับ